Morning ค่ะทุกคน ทักทายวันหยุดค่ะ มาเก็บผักค่ะ วันนี้เก็บอะไรบ้างผักบุ้งนะคะ แล้วก็พริกนะคะ จากสวนเนี่ยค่ะ นี่แต่เราตัดเอานะคะ เพื่อที่ว่าจะได้กินให้น้องๆผักบุ้งนะคะ ขึ้นมาอีกสักสองสามรุ่นนะคะ เราค่อยโละนะคะ เนี่ยใครอยู่แถวนี้มาเก็บนะคะปลอดสารพิษค่ะ ไหนกวางตุ้งใกล้จะได้เก็บแล้วนะคะ ทุกคน ของโปรดใครคะ พาไปดูสวนค่ะ อันนี้เป็นกวางตุ้งที่เป็นดอกสีเหลืองนะ เนี่ย สัปดาห์หน้าน่าจะเก็บได้แล้ว แปลงนี้เป็นกวางตุ้งทั้งแปลงเลยนะคะ ทุกคน ส่วนแปลงนี้ก็ผักบุ้งนะคะ ที่ตัดไปนะคะกำลังขึ้นมาใหม่ ผักบุ้งเหมือนกันนะคะ มาดูค่ะ อันนี้คือพริกขี้หนูสวนค่ะทุกคน พริกกะเหรี่ยงนะคะ ต้นเนี้ยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ เราคงไว้ก่อนนะคะ ในระหว่างนี้ก็ปลูกดาวเรืองไปด้วยนะคะ มุมนี้เป็นกะเพรานะคะ มีทั้งกะเพราแดงกะเพราขาวค่ะ กะเพราแดงก็จะฮอตฮิตนิดนึงนะคะ ได้ข่าวว่ามันหอมนะคะ ใครชอบกะเพราแบบไหน มาเก็บค่ะทุกคน อันนี้เป็นกะเพราขาวนะคะ เราก็ปลูกต้นเล็กๆไปด้วยนะคะ นะคะ อันนี้เป็นกะเพราแดงนะคะ ดอกนี้เอาไว้ให้มันแห้งนะคะ แล้วก็หว่านเมล็ดลงไปนะคะ ไม่ได้ซื้อนะคะกะเพราพวกนี้ เราก็จะมีกะเพรากินทั้งปีเลยค่ะ มุมนี้คือปลูกผสมกันไปทุกอย่างเลยนะคะ สวนผสมผสานค่ะ สะระแหน่ <laughs> กวางตุ้ง เมล็ดมันเหลือเรามาหว่าน แล้วก็อันนั้นคือแมงลัก ให้น้องๆโตกันนะคะ เดี๋ยวค่อยขยับขยายออกไปนะคะ อันนี้คือแมงลักที่แข็งแรงแล้วนะคะ เราแยกออกมาปลูกเป็นแมงลักทั้งแปลง มุมนี้คือผักชีค่ะทุกคน ผักชีหอมกับผักชีลาวค่ะ ผักชีลาวบานเฮาค่ะ ผักชีหอม ซื้อเมล็ดมานะคะ สิบห้าบาทมาหว่านผสมกันนะคะ แต่ว่าไอ้ต้นที่มันขึ้นขึ้นมานะคะ ต้นกล้านี่คือพริก เพราะเมื่อก่อนตรงนี้ปลูกพริกค่ะ พอไม่ได้เก็บนะคะ เมล็ดพริกก็จะร่วงลงพื้นเกิดเป็นต้นกล้าขึ้นมามากมายเลยนะคะนู่นค่ะ เห็นไหมคะ พริกกะเหรี่ยงแต่ปีที่แล้วค่ะ มันก็จะมีทั้งพริกกะเหรี่ยง พริกขี้หนูสวนเนี่ยแบบนี้ค่ะทุกคน พอมันสุกนะคะ เราไม่ได้เก็บเขาก็ร่วงลงไปนะคะ ลอยร่วงลงไปแล้วข้างล่างนะคะ เนี่ยค่ะ เกิดมานะคะนี่ร่วงลงพื้นนะคะ เนี่ยต้นกล้าพริกหมดเลยนะคะ นี่คือต้นกล้าพริกนะคะ ใครอยู่แถวนี้มาเก็บนะคะ อันนี้คือถุงผักบุ้ง <laughs> ยังไม่ได้ทิ้งนะคะ วางไว้ก่อนเป็นที่ระลึก กะเพราค่ะ อันนี้พริกกะเหรี่ยงนะคะ ต้นนี้โคตรดกเลย ดกมากเลยค่ะ นี่ร่วงเต็มเลยนะคะ อันนี้คือผักบุ้งที่เราตัดไปเนี่ยนะคะ แปลงนี้นะคะเนี่ยจากแปลงนี้นะคะ อวบๆยาวๆ มุมเนี้ย ผักบุ้งเหมือนกันค่ะ น้องขนาดแน่นหน่อยนะคะ แปลงนี้เราก็เลยถอนไปนะคะ เหลือไว้จะต้นจะได้อื่นจะได้แข็งแรงนะคะ เชิญมาเก็บนะใครอยู่แถวนี้ต้นหอมค่ะ มีบัวบกด้วยนะทุกคน อันนี้ผักแมงลักค่ะผักอีตู้ค่ะ เนี่ยค่ะดอก เราปล่อยให้แห้งนะคะเดี๋ยวจะไปหว่านเมล็ดนะคะสักพักเราจะโละนะคะ เพราะว่าเราจะมีแมงลักมานะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ แมงลักเรา ผักชีฝรั่ง แยก แล้วก็สะระแหน่ค่ะ เราแยกมาจากตรงนู้นนะคะ แผนสองของเราค่ะ คือตัวนี้มันถ้าเขาแก่ตัวไปนะคะ เราก็จะได้มีสะระแหน่กินทั้งปีนะคะ ต้นหอมค่ะ ไม่ใช่หอมแดงนะคะ ทุกคนหอมแบ่งหอมขาวอะค่ะ เนี่ย เนี่ย ทักทายจากสวนครัวนะคะ ผักชีฝรั่ง มุมนู้นค่ะแยกนะคะ ต้นกล้าพริกเราออกไปนู่นหมดเลยนะคะ ตรงนี้มีผักแพรวค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาดูมาชมค่ะ ส่งมอบความสุขจากสวนครัวนะคะทุกคน สวัสดีและขอบคุณค่ะ Have a nice day ค่ะทุกคน